โอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะก็เข้าดำเนินงานนะตรวจเช็คแก้ไขนะปัญหาที่ลูกค้าเจอคือ 1ชักโครกมีกลิ่นนะแล้วก็กด flush ไม่ค่อยลงนะชักโครกเป็นของ คาซ่านะฮะโอเคหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกมานะ เราจะเจอหน้างานแบบนี้ ช่างก่อสร้างนะทำการติดตั้งโดยการใช้ปูนวางนะแล้วก็ยกชักโครกทับนะ ก็โชคดีที่เรารื้อแล้วไม่แตกนะนี่จะสังเกตเห็นมีแต่แผ่นปูนเห็นไหม ซึ่งการติดตั้งที่ถูกต้องนะไม่แนะนำให้ติดตั้งแบบนี้นะซึ่งเป็นวิธีที่ผิดมากนะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือนี่ ระยะท่อน้ำทิ้งชักโครกนะฮะมันมากกว่า30เซนอยู่ที่34เซนนะช่างก่อสร้างเขาต้องการที่จะให้ แทงหม้อน้ำเนี่ยชิดผนังนะฮะโดยการ วางชักโครกให้มันชิดผนังมากที่สุดพอวางไปเสร็จเนี่ยมันก็จะไม่ตรง center ท่อเห็นไหมฮะ เดือยเซรามิกอยู่นี่รูที่จะให้สิ่งปฏิกูลออกมีแค่นี้เพราะมันไม่ตรง center นะจึงทำให้ ช่องว่างแล้วมีกลิ่นแล้วก็กดไม่ค่อยลง คราวนี้เราจะแก้ไขนะด้วยการเคลียร์หน้างานออกแล้วก็ติดตั้งให้ถูกต้องคือไม่ใช้ปูนตั้งแบบนี้นะแล้วก็ใส่ตัวประเก็นกันรั่วกันซึมกันกลิ่นวางให้ตรง center แบบนี้เลยนะแต่คราวนี้หม้อน้ำมันก็จะห่างผนังอยู่ประมาณ 3-4 เซนตามระยะของท่อน้ำทิ้งนะฮะ ก็อย่าหาทำแบบนี้กันนะครับ
วางไม่ตรงรูก็ผิด
นะหลังจากที่เรารู้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าชักโครกกดไม่ค่อยลงนะเกิดจากการวางชักโครกไม่ตรง center ท่อ4นิ้วที่พื้นแล้วก็ห้องน้ำมีกลิ่นคือมีช่องว่างระหว่าง ตัวเดือยเซรามิกชักโครกกับตัวท่อ4นิ้วที่พื้นนะคราวนี้เราจะแก้ไขนะด้วยการใส่ตัวประเก็นกันกลิ่น ตัวนี้นะฮะแล้วก็ วางไว้ลักษณะแบบนี้ สิ่งสำคัญคือต้องวางให้ตรงแบบนี้เท่านั้นนะเมื่อกี้ตอนที่เรารื้อมาเดือยเซรามิกมันอยู่นี่ เห็นไหมเพราะเขาต้องการให้มันชิดผนังเพื่อที่จะไม่ให้ห้องหม้อน้ำห่างผนังพอให้ชิดผนังเสร็จ center ท่อไม่ตรง มันก็เลยทำให้เดือยเซรามิกไปขี่อยู่บนพื้นกระเบื้องทำให้มีช่องว่างกลิ่นออกแล้วก็กดไม่ลงคราวนี้เราแก้ไขด้วยการ จะต้องนะวางให้ตรง center 4 นิ้วที่พื้นแล้วก็ใส่ตัวประเก็นกันรั่วกันซึมกันกลิ่นก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็น น้ำรั่วซึมขอบโถแล้วก็กดไม่ลงแบบ 100% แน่นอนนะครับอย่างที่บอกสำคัญสุดคือต้องวาง center เดือยเซรามิกให้ตรง center ท่อ4นิ้วที่พื้นนะครับ โอเคก็รื้อถอนตรวจเช็คแก้ไขเรียบร้อยนะติดตั้งกลับเรียบร้อยเดี๋ยวจะพามาดูระบบ flush siphon jet กันนะของคาซ่า เดี๋ยวมาดูนะกดแล้วปล่อย เห็นไหมก็โครกลงปกตินะก็คือไซฟอนเจ็ตธรรมดาคือกดปุ๊บวนก่อนประมาณ 2-3 วิแล้วค่อยดันนะก็เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะจะพามาดูวิธีการนะฮะใส่ฝาหม้อน้ำชักโครกนะที่เป็นแบบปุ่มกด2ระบบ ปุ่มกด2ระบบคือจะมีนี่ปุ่มเล็กกับปุ่มใหญ่นะฮะให้จำไว้นะฮะว่าปุ่มเล็กคือแบบประหยัดน้ำใช้น้ำ 3.5 ลิตรคือใช้กับการถ่ายเบา ปุ่มใหญ่คือปุ่ม full flush หรือใช้น้ำประมาณ 4.5 ลิตรถึง 6 ลิตรนะฮะจะมีปุ่มเล็กปุ่มใหญ่นะคราวนี้เวลาประกอบ ฝารองนั่งนะฮะเข้ากับไอตัวปุ่มกดเนี่ยฝาหม้อน้ำเข้าตัวปุ่มกดเนี่ยเราจะต้องสังเกตอุปกรณ์ในแท้งให้ดีนะฮะว่า ปุ่มเล็กอยู่ฝั่งไหนปุ่มใหญ่อยู่ฝั่งไหนนะฮะมันจะมี2สีสีขาวกับสีน้ำเงินนะก็คือ ปุ่มเล็กคือสีน้ำเงินเป็นเสี้ยวครึ่งดวงนะปุ่มใหญ่คือปุ่มสีขาวคือเป็นวงกลมนะคราวนี้เวลาเราประกอบฝาเราก็จะต้องมาดูให้ถูกฝั่งนะยกตัวอย่างเช่นเคสนี้นะปุ่มเล็กจะอยู่ฝั่งขวามือซึ่งมันจะสลับฝั่งกับไอตัวกระบอกด้านในนะซึ่งฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นปุ่มใหญ่ นี่แต่ว่าเขาประกอบมาผิดคราวนี้เราก็ทำการแก้ไขนะด้วยการคลายน็อตตัวนี้นะ คลายแหวนล็อกตัวนี้ออกแล้วก็บิดไอตัวปุ่มเนี่ยให้มันตรงกับไอตัวกระบอกด้านในนะก็คือ เอาปุ่มฟูฝัดหรือปุ่มใหญ่เนี่ยมาไว้ฝั่งขวามือนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะพอเราประกอบถูกฝั่งเนี่ยเวลากดมันก็จะเอามาชำระล้างได้ถูกต้องนะครับก็คือน้ำมากน้ำน้อยฝัดก็จะเกลี้ยงขึ้นตามฟังก์ชันการใช้งานนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะเข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็คแก้ไข ปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะบ้านหลังหนึ่งแถว ลาดพร้าวซอย1แยก18นะทั้งหมดนะฮะ5-6 ห้องน้ำนะโอเคตัวนี้ก็เป็นตัวที่3นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะห้องนี้เราเดินเข้ามาเนี่ยกลิ่นแก๊สฟุ้งกระจายเต็มห้องนะโอเคหลังจากที่เรารื้อชักโครกมาแล้วนะชักโครกเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะฮะของ ยี่ห้อคาซ่านะ น่าจะที่ไทยวัสดุ ระยะท่อน้ำทิ้งจากผนังถึง center ดูด้วยตาเนี่ยได้ 30.5 นะแต่ปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเกิดจากอะไรเกิดจากการติดตั้งนี่ เห็นไหมโอเคอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยมีตัวประเกนกันกลิ่นที่มากับตัวโถเนี่ยเป็นแบบเล็กๆบางๆนะฮะซึ่งอุปกรณ์ตัวเนี้ยถ้าทำไม่ดีหรือว่าไม่เข้าใจวิธีการทำจริงๆอ่ะต่อให้ใส่กลิ่นก็ออกนะฮะอย่างเคสนี้นะฮะ ช่างที่เขาทำเนี่ยเขา ใส่เข้าไปแล้ววางไม่ตรงเดือยเซรามิกนี่เดือยเซรามิกมันอยู่นี่ มันขี่อยู่อย่างนี้ พอไม่ตรงเสร็จเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างด้านหน้าด้านนี้ นะจึงทำให้กลิ่นเนี่ยเล็ดลอดออกมาจากช่องพวกนี้นะแล้วก็ทำให้ กดอาจจะไม่ค่อยลงเพราะว่าเดือยเซรามิกมันไปขี่อยู่บนพื้นปูนนะคราวนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะฮะด้วยการเคลียร์หน้างานออกเปลี่ยนประเกนตัวใหม่ใส่กลับให้ถูกต้องวิธีแล้วก็วางให้ตรงเดือยเซรามิกก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่น นะครับ